ถึงจะไม่กล้าบอกไปแต่ผมก็ไม่กล้าบอก เอ้าทอฝันมานั่งทำอะไรตรงนี้อะ
เชื่อนี่ก็เหรอ ฉันระเบิดจริง
นั่งเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรทำ
งั้นกินข้าวยังอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
กินปะ
มามากินข้าวกัน
มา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 ตามมาตามมาร้านนี้น่าจะเธอน่าจะชอบตามมาตามมา
เอ้ยถึงเราจะเป็นคนขี้แพ้ แต่เราก็เรียนเก่งนะเว้ย งิด
เคนวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ฮะ ไม่ถึงอะไร
หมายถึงเรื่องเรียนอ่ะ
อ๋อน่าเบื่อวิทย์คาบแรกนี่คือหลับเลยหลับยาวเลยอะเพราะน่าเบื่อ
หลับอีกแล้วเหรอ
ก็นิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เราติวให้ปะล่ะ
หึ ติวเหรอ
อืม
ก็ได้ก็ได้ที่ห้างนะ
โอเคงานแต่แกต้องเลี้ยงขนมเราด้วยนะ
โอ้เออได้กินเลี้ยงข้าวเลยอะพูดอย่างเงี้ยไหนๆก็พูดมาแล้ว
ได้
เออเนี่ยเห็นไหมมันมีเงินนะใส่ไปอยู่แล้วน้อง โอ้โห เออกิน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 รีบกินรีบกิน เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันต่อดีกว่า
เฮ้ยว่าไงเคน
เออ เอ้าว่าไงเพื่อน
เย็นเนี่ยไปเตะบอลกันปะ
เย็นนี้เหรอเย็นนี้
เออ
ไปติวกับอะไรงั้นตอนนี้เลยปะล่ะ
จะเอาไหมล่ะ
อืมเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราฝันงั้น เราไปเตะบอลกับเพื่อนก่อนนะ
ได้เดี๋ยวเขาไปหาเพื่อนเหมือนกัน
โอเคโอเคงั้นเจอกันเจอกันเราไปละ
เฮ้ยเป็นกองหน้าให้กูด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจัดไปกูอะลิเวอร์พูล
เออ เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จัดไปเพื่อน เออ
ฮ่าวันนี้เหนื่อยจริงๆเลยเว้ยเตะบอลโคตรเหนื่อยเลยว่ะว่าไงวะเพื่อนวันนี้เย็นนี้ไปไหนปะวะ
เออ อ๋อวันนี้โทษทีว่ะกูไปติวหนังสือกับแฟนว่ะ
โอ้เซ็งเลยว่ะว่าจะพาไปกินเลี้ยงเอง
วันหลังได้ป่ะเพื่อนโทษทีว่ะ ไม่ได้จริงว่ะวันนี้
เออโอเคโอเคได้ได้ได้
แล้วคืนนี้จะดูบอลปะ
เฮ้ย วันนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนไอ้เคนนี่หว่า
น่าจะดูนะ ไปว่าไงเฮดไปไหนวะ
ฮะ ฉันจะไป ลงนู้นอ่ะ
ไปไหมค่าทางผ่านมีเปล่า
เออมีเปล่า
ฉันมีนะ แต่ว่าฉันไม่ให้
อ้าวเฮ้ยงี้เอาไงวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนปล่อยมันไปก่อน
อ่าได้ได้ถือว่ากูเห็นกับมึงไงนะมึงสั่งเนี่ย
ปล่อยไปก่อนกูมีแผนกูมีแผนเพื่อนกูมีแผน
ไปไป เออโอเคโอเคเอาไปว่าอาทิตย์หน้ามึงเลี้ยงเดี๋ยวกูเลี้ยงนะเลยไหม
เออเฮ้ยแม็ก
ฮะอะไรวะ
หยิบไม้มาดิ
ไม่เหรอวะ
ไม่ใช่
เออนี่แบบ
เดี๋ยวพอกูเรียก ไปกระทืบมันเลยนะ
เออโอเคได้ได้ได้
เฮ้ยไอ้เฮ็ด
ฮะ
มึงตายมึง
ทำไม
ตายมึงโดนกูแน่
อ่าช่วยด้วย
มึงเอาเงินมามึงตายมึงตาย มึงตายแน่วันนี้มึงไม่เหลือแน่มึงแอบมองเมียกูเหรอมึงตายมึง เฮ็ด
โอ้ยช่วยด้วยครับอาจารย์ช่วยด้วยครับ
มึงกันหนีดิแน่จริงมึงมาดิเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
เอ้ยนั่นดิมึงเห็นปะ
ไม่เห็นวะ
เอองั้นปล่อยแม่งเถอะช่างแม่งไปเล่นบอลต่อดีกว่าเพื่อนไป
ไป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  เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย ไหนก็รอดแล้วเรา หาอะไรทำดีกว่า เฮ้ยน้ำมันทอฝันนี่ว่าอยู่คอนโดเดียวกับเราด้วยเหรอวะเออขึ้นมาแล้ว ฮ่าทำไงดีทอฝันอยู่คอนโดเดียวกับเรา อยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้จังแต่เราเกลียดเจ้านั่น เฮ้ย เฮ้ย เธออยู่คอนโดเดียวกับเรานี่หว่า เราไปทำความรู้จักกับเธอดีกว่าไหมไปดีกว่าปะ
มาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
นี่น่าจะใช่ห้องฉัน